ครับ เช้านี้ขอมา ชวนคุยแบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่า การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ใครคือตัวเองนะครับ โอเค ก็เริ่มจากว่า ถ้าคิดให้ดีๆแล้วเนี่ยบางทีเราแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตเรามีความวุ่นวายมีความคิดมากมายแล้วเราก็บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เราคิดเราลุยเรา ไฟติ้งเนี่ยกับใครกันแน่ แต่ถ้าให้คิดดีๆเนี่ย ให้ลึกซึ้งเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วคือตัวเองนะครับ เพราะว่าไม่ว่าบางทีเรามองสภาพแวดล้อมที่เข้ามากระทบเราไม่ว่าจะเป็นสัตว์ สิ่งของหรือคนเนี่ย เวลาเข้ามากระทบเราเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรือเขา มาแล้วเขาก็ไปแต่สิ่งที่เรายังคิดยังย้ำยังซ้ำอยู่มันก็คือตัวเอง เวลาคนมาว่าเรามาว่าคำสองคำเขาก็ไปละเราอาจจะว่าทันไม่ทันก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เราคิดถึงมันคิดได้ตลอดเวลาอาจจะคิดต่อจากเขาพูดแค่ไม่กี่วินาทีเนี่ยเป็น ชั่วโมงหรือเป็นวันหรือบางคนเนี่ยเก็บไปคิดเป็นเดือนเป็นปีก็มี ฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยคิดว่าไอ้สภาพแวดล้อมที่มาเข้ากระทบเราหรือจริงแล้วเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่เราต้องต่อสู้จริงๆกับความคิดกับการกระทำคือตัวเอง อย่างยกตัวอย่างวันนี้มีภารกิจต้องไปทำงานประมาณตีสี่ครึ่ง ก็เซตว่าจะต้องตื่นตีสี่แต่ถ้าอยากมาวิ่งด้วยต้องตื่นตีสาม ถามว่า ทำไหมโอเคทำกด ตั้งนาฬิกาปลุกตีสามแต่ตอนตื่นในหัวเราจะสู้ตลอดเวลาบอกตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันใช่เหรอเมื่อวานนอนพอแล้วหรือยังทั้งที่เราคิดคำนวณแล้วว่าเรานอนหกชั่วโมง นะเราต้องฝึกถ้าเกิดว่าชีวิตเราปรับเปลี่ยนต้องทำงานกลางคืนหรือต้องทำกลับไปทำงานดึกหรือว่าทำงานปกติอะไรก็แล้วแต่เราจะนอนกี่ชั่วโมงทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไร ตรงนี้เราต้องสู้กับตัวเองตลอดเวลาแต่ร่างกายหรือจิตใต้สำนึกหรือสัญชาตญาณมันอาจจะไม่ชอบ นี่แหละผมถึงบอกไม่ใช่เท่านั้นนี่เราเริ่มต้นสู้กับตัวเองออกไปข้างนอก การแต่งตัวเราจะต้องแต่งตัวยังไงมีสี ที่ไม่ดีหรือเปล่าเป็นสีแล้วสีมรณะ ความเชื่อตรงนั้นเราต้องวางต้องตัดได้ไหม ขับรถไปขึ้นทางด่วนเชื่อ จี พี เอส หรือเปล่าหรือเชื่อตัวเองดี นะฮะ ไปเจอลูกค้าอยู่กับทีมงานควรจะ ใจเย็น เจรจาหรือ fighting หรืออื่นๆอีกมากมายมันมีอะไรที่เราต้องคิดต้องทำมากมายแต่สังเกตว่าในที่สุดมันก็ต้องอยู่กับตัวเองว่าเราจะตัดสินใจอะไรอย่างไร นี่แหละผมจะบอกว่าการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ใครคือตัวเองนี่คือคำตอบสำหรับวันนี้และเชื่อเถอะว่าเราอยู่กับตัวเองได้เราคุยกับตัวเองรู้เรื่องแน่นอนถ้าเรา คิดถึงสิ่งที่ ดีงามนะฮะอย่าตามใจเขามากแล้วก็ขอให้มาดูพระจันทร์กัน เราเลือกที่จะดูพระจันทร์ดูพระอาทิตย์ตกดูพระอาทิตย์ขึ้นและก็เลือกใช้ชีวิต ตามความเหมาะสมที่ดีงามแต่ไม่เป็นไรถ้าผิดเราแก้ไข ขอบคุณตัวเองขอโทษตัวเองให้เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้